อุ๊บ โอ้ อืม โอเค โอเค สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้ก็มาเจอกับพิมพ์อีกวันทางช่อง YouTube โอ๊ะปรับแสง ปรับแสง ปรับแสง แป๊บหนึ่งนะ โอเค สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้ก็มาเจอกับพิมพ์อีกวันทางช่อง YouTube Goods Mystore สิบห้า ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะ ขออภัยที่มาช้าเดิมทีว่าจะมาก่อนหน้านี้แล้วก็ลืมลืมไปเลยนะคะ ลืมเวลาเวลามัวแต่ไปดูมิสแกรนด์ที่เขาประกวดเมื่อคืนไปดูพวกนางงามนะคะ วันนี้ก็มีหัวข้อประเด็นที่น่าสนใจนะ ในหลังจากที่มีโอกาสได้ไปลงทางเพจนะคะ หาแฟนต่างชาติ by Goods Mystore สิบห้า นะ ก็ได้เห็นใน ในหลายๆท่านนะคะ ได้มาแชร์เรื่องราวที่น่าสนใจนะคะ ว่าเขานั้นไปอยู่ในประเทศ แต่งงานไปอยู่ในประเทศที่ใช้ภาษาที่สาม ทำให้การใช้ชีวิตนั้นมันยากแล้วมันก็ลำบากมากขึ้น เพราะว่าจะต้องไปเรียนภาษาที่สามของเขา ก่อนที่จะได้ภาษาก่อนที่จะไปทำงานนู่นนี่นั่นนะคะ ก็คือมันหนักหนาสาหัส วันนี้ก็เลยอยากที่จะมาพูดคุยนะคะ รวมประเทศที่ใช้ภาษาที่สาม แล้วก็ประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษ เพราะอย่างน้อยๆนะคะ หากกรณีที่เราเลือกประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษนะ คุณก็ยังที่จะมีโอกาสที่จะแบบว่ามันไปได้ง่ายมากขึ้น ท่านที่มาคอมเมนต์นะคะ เขาไปอยู่ประเทศเนเธอร์แลนด์ เนเธอร์แลนด์นั้นเป็นประเทศที่ใช้ภาษาดัตช์นะคะ ใช้ภาษาดัตช์ แล้วทีนี้ก็คือเขาบอกว่าเขาไปแล้วก็คือลำบากมาก เพราะว่าต้องไปเรียนภาษาดัตช์อีก แล้วก็คือจะต้อง คือหนักนะคะ หนักก่อนที่จะได้ทำงานวันนี้ก็เลยอยากจะมาพูดในกลุ่มของประเทศที่ใช้ภาษาของเขาก่อน เพื่อที่คุณนั้นก่อนที่คุณจะเลือกคุยกับประเทศไหนนะคะ คุณจะได้จิ้มถูกนะ อันดับแรกเลยนะคะ ประเทศที่ใช้ภาษาของเขานะคะ ก็คือเยอรมนี เยอรมนีนั้นจะใช้ภาษาเยอรมันหรือว่าภาษาดอยนะคะ ซึ่งการที่จะไปเยอรมันได้นั้นคือคุณจำเป็นที่จะต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะ จำเป็นที่ต้องสอบผ่านภาษา เอ หนึ่ง ก่อนนะ ถึงจะจดทะเบียนสมรสแล้วก็ย้ายไปด้วยวีซ่าแต่งงานได้ ก็คือต้องไปลบลาพอสมควรสำหรับภาษา สำหรับประเทศเยอรมันนะ คุณต้องไปเรียนภาษาดอยเพิ่มนะคะ คือผู้หญิงไทยไปอยู่เยอะนะ เยอรมันนะคะ ผู้หญิงไทยไปอยู่เยอะ แต่ก็คือภาษามันยากนะคะ ดอยติดติดหนึ่งในประเทศ หนึ่งติดหนึ่งในภาษาที่ถือว่ายากของโลกเลยนะ ประเทศที่สองที่ใช้ภาษาของเขานะ เป็นภาษาประเทศฝรั่งเศส ฝรั่งเศสนั้นก็คือจะใช้ประเทศ ภาษา อังฝรั่งเศสนะคะ ซึ่งในไม่ว่าจะเยอรมันหรือว่าฝรั่งเศสเนี้ยนะคะ คือหลักๆน่ะในบางคนเขาก็จะพูดภาษาอังกฤษได้นะคะ <coughs> บางคนเขาพูดภาษาอังกฤษได้ แต่ทั้งนี้นะคะกรณีที่คุณจะไปใช้ชีวิตนะ คุณจำเป็นที่ต้องพูดภาษาเขาได้นะคะ ข้อที่สามก็คือประเทศอิตาลี ประเทศอิตาลีก็คือไปใช้ภาษาอิตาเลียนนะ ผู้หญิงไทยก็ไปอยู่เยอะเช่นกัน แล้วก็ประเทศสเปน ประเทศสเปนนั้นใช้ภาษา Spanish ภาษา Spanish ค่อนข้างที่จะกว้างขวางมากนะ Spanish นะคะในในอเมริกาก็มีใช้นะ ในหลายๆประเทศเลยล่ะ ภาษา Spanish เป็นภาษาที่ใช้เยอะมากในในกลุ่มของในหลาย ๆ ประเทศเช่นกัน แล้วก็โปรตุเกส โปรตุเกสก็คือผู้หญิงไทยไปอยู่นั่นเยอะเช่นกัน พี่มีโอกาสตอนที่กลับไทยตะกี้นะ ได้มีโอกาสได้ไปเจอพี่คนหนึ่งนะคะ เขาไปทำงานที่โปรตุเกส ก็คือเขาก็บอกว่าใช้ภาษาอังกฤษสื่อสาร แต่ว่าก็คือจะต้องรู้ภาษาโปรตุเกสเหมือนกันนะคะ แล้วก็กรีกนะคะ กรีซนะคะ หากพิมพ์จำไม่ผิดนะ เป็นประเทศที่แบบว่าเศรษฐกิจการเมืองแล้วก็ในหลายอย่างมันไม่ค่อย work นะคะ หากใครจะเลือกไปประเทศนี้ก็ลองดูให้ดีๆได้ถามว่ามีผู้หญิงแต่งงานไปอยู่ประเทศไหมมีนะคะ มี ต่อมานะคะประเทศเนเธอร์แลนด์อย่างที่พิมพ์พูดนะคะ ว่าเป็นใช้ภาษาดัชนะคะ ใช้ภาษาดัชเลยแหละหากกรณีที่คุณจะย้ายไปอยู่นะ แล้วมาต่อที่ด้วยเบลเยียม เบลเยียมคนผู้หญิงไปอยู่เยอะ เบลในเบลเยียมนั้นนะคะ คือหากกรณีคุณคุณคุยกับฝรั่ง คุณอาจจะคุยกับฝรั่งในภาษาอังกฤษ แต่เขาใช้ภาษาดัชใช้ภาษาดอยแล้วก็ใช้ภาษาฝรั่งเศสนะ ในเบลเยียมนะคะ ในเบลเยียม แล้วต่อมาก็คือออสเตรีย ออสเตรียคนไทยไปอยู่เยอะเช่นกัน ออสเตรียนั้นใช้ภาษาดอย เพราะว่ามันติดกันกับเยอรมัน ออสเตรียน่ะเป็นติดกับเยอรมัน ผู้หญิงไทยก็ไปอยู่เยอะเช่นกัน เคยเดทผู้ชายออสเตรียครั้งครั้งหนึ่ง เขาพูดภาษาอังกฤษเก่งนะนะคะ แต่ไม่รู้ว่าทุกคนหรือเปล่านะ แล้วต่อมาสวิตเซอร์แลนด์ สวิตเซอร์แลนด์ก็อยู่ติดกับเยอรมัน สวิตเซอร์แลนด์นั้นนะคะเขาก็จะใช้ทั้งภาษาดอยภาษาเยอรมันนะ ภาษาฝรั่งเศส ภาษาอิตาเลียน แล้วก็อ่าโรโรแมนนะคะ ก็คือภาษาโรมันนะคะ ก็คือใช้ใช้หลายภาษาแต่หลักๆนะคะ ก็คือที่รู้ๆเลยนะคะ ก็คือใช้ภาษาดอย ใช้ภาษาดอย แต่ถามว่าคนพูดภาษาอังกฤษได้ไหมได้นะคะ แต่ก็คือหากกรณีที่เราไปใช้ชีวิตนั่นที่นั่นเราจำเป็นที่ต้องรู้ภาษาของเขา แล้วก็สวีเดน สวีเดนก็ใช้ภาษา Swedish นะคะ แล้วก็นอร์เวย์ นอร์เวย์มีพี่คนหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์นะคะว่าคนนอร์เวย์เขาพูดภาษาอังกฤษได้เยอะ เมื่อก่อนเคยแชทกับหนุ่มจากนอร์เวย์เขาใช้ภาษาอังกฤษได้ดีนะเขาบอกว่าเขาอยู่ที่นอร์เวย์มาประมาณ สามสิบ ปีสำหรับพี่คนไทยนะ คนที่นั่นใช้ภาษาอังกฤษได้เยอะ แล้วก็เขาก็คือรู้ภาษา คือง่ายๆก็คือเขารู้ภาษา นอร์เวย์ Norwegian ด้วยแล้วก็รู้ภาษาอังกฤษนะคะ ก็คืออยู่รอดนะ ต่อมาก็คือเดนมาร์ก เดนมาร์กก็ใช้ภาษา Danish นะนะคะ ฟินแลนด์ ฟินแลนด์นี่ใช้ทั้งภาษา ภาษาฟินแล้วก็ภาษาอ่า Swedish นะคะ ก็คือง่ายๆคือเราอาจจะสื่อสารเขาด้วยเป็นภาษาอังกฤษ แต่วันหนึ่งที่เรา ย้ายไปอยู่ประเทศเขาเราจำเป็นที่ต้องใช้ภาษาเขาได้ ในฟินแลนด์นี่ถือว่าผู้หญิงไทยอยู่เยอะมาก คือพิมมี Facebook สอง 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 อ่า สอง Facebook นะคะ สองโปรไฟล์ โปรไฟล์หนึ่งนั้นก็คือมีแต่เพื่อนทางยุโรป ซึ่งเพื่อนทางยุโรปนั้นก็คือส่วนมากจะอยู่ทางฟินแลนด์กัน ฟินแลนด์นั้นถือว่าเป็นอีกประเทศหนึ่งที่ผู้หญิงไทยไปอยู่เยอะ ข้อดีของเขาก็คือเวลาที่เขาส่งคุณเรียนนะ ส่งคุณเรียนแล้วก็หากคุณเรียนจบ เขาก็คือ support คุณในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรนะ ในเรื่องของการทำธุรกิจ หากจำไม่ผิดเมื่อก่อนมีคุณระดา คุณระดาเคยเป็นแฟนเพจในในในช่องนะคะ เขาเปิดร้านนวดที่ฟินแลนด์นะคะ คุณระดานะคะ ต่อมานะประเทศอ่าไอแลนด์ไอแลนด์ไอแลนด์นี่คือใช้ภาษาอังกฤษเช่นกัน มีพี่คนหนึ่งนะคะ ที่เขาทำงานศาลปกครองสูงสุด เขาเจอสามีจาก Tinder เขาเป็นแฟนแฟนคลับในช่องนี้แหละ แล้วเขาก็คือแต่งงานย้ายไปอยู่ไอร์แลนด์ ไอร์แลนด์ที่เป็นประเทศที่น้ำแข็งนะคะ เป็นประเทศน้ำแข็ง ในนั้นเขาก็คือต้องไปเรียนภาษาเขาแล้วก็ ไปใช้ชีวิตที่นั่นนะคะ ก็คือใช้ภาษาไอของเขานะ ภาษาน้ำ Irelandic Irelandic นะคะ ภาษาของเขา แล้วก็ไอร์แลนด์ ไอร์แลนด์นะคะ เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอร์แลนด์ที่อยู่ในเครือจักรภพอังกฤษนะคะ ที่มีคนมาถามพิมพ์ลงคลิปอาทิตย์ที่แล้วนะคะ เขาก็ใช้ภาษาไอริช แล้วก็ใช้ภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือในโซนนี้ใช้ภาษาอังกฤษกันทั้งหมด แล้วก็ในส่วนประเทศเช็ก ประเทศเช็กก็มีผู้หญิงไทยไปแต่งงานไปอยู่เยอะนะ นะคะ มี เพจเมทัลในต่างแดนน่ะนะคะ แกใช้ชื่อช่องเมทัลในต่างแดนหรือว่าอะไรนี่นะที่เมื่อก่อนแกมาคอมเมนต์บ่อยๆ แกก็แต่งงานไปอยู่เช็กนะคะ เช็กนะเขาใช้ภาษาเช็กนะคะ แล้วก็ภาษาฮังการี ฮังการีคนไทยไปอยู่เยอะ หมู่บ้านพิมพ์นะไปกันเยอะมาก ไปกันทั้งแบบเหมือนตระกูลเลยนะคะ เขาก็คือใช้ภาษาฮังการีนนะคะ ก็คือเขาไปทำงานในฮังการีเนี่ยเขาไปทำงานนวดนะคะ เขาไปทำงานนวดแล้วก็ไปเจอครอบครัวไปเจออะไรต่างๆ เขาก็แต่งงานไปอยู่นู่นกันก็เยอะ แล้วก็โครเอเชียนะคะ โครเอเชียผู้หญิงไทยก็มีมีแต่งงานไปอยู่นะนะคะ แล้วก็เซอร์เบียพี่หากคุณไปดูในเพจของกินอยู่อย่างไทยในต่างแดนนะ จะเห็นผู้หญิงไทยแต่งงานไปเซอร์เบียกันหลายคนนะ คุณไป search ใน Google นะคะ ก็ใช้ภาษาเซอร์เบียนนะคะ ใช้ภาษาเซอร์เบียน แล้วก็ในส่วนของ เอสโตเนีย เอสโตเนียติดกันกับฟินแลนด์นะคะ ติดกันกับฟินแลนด์ แล้วก็มีน้องในหมู่บ้านแต่งงานย้ายไปอยู่เอสโตเนีย เขาก็ใช้ภาษาอังกฤษแล้วก็ใช้ภาษาเอสโตเนียนนะคะ ซึ่งกลุ่มประเทศพวกนี้นะคะ ถามว่าเราจำเป็นที่จะต้องอ่ารู้ภาษาเขาไหมจำเป็นนะคะ บางประเทศคุณจำเป็นมากๆ ยิ่งอ่า บางประเทศอย่างกรณีของเยอรมนีนะ เยอรมนีหากกรณีที่คุณจะไปด้วยวีซ่าแต่งงาน คุณต้องสอบผ่าน เอ หนึ่ง ของเขานะ หากคุณสอบผ่าน เอ หนึ่ง ภาษาของเขาไม่ผ่านนะ ยากเลยล่ะ ยากงานเข้ามากๆเลยนะคะ ดังนั้นพี่จะบอกก่อนนะคะว่าก่อนที่เราจะคุยประเทศไหนพิมพ์อยากให้คุณเลือกให้ดีๆนะ นอร์เวย์แม้ว่าจะใช้ภาษาภาษาประเทศเขาแต่หลักๆคนนอคุณนอคนนอร์เวย์นั้นใช้ภาษาอังกฤษได้กันเยอะ ดังนั้นนะคะ เลือกแล้วก็จิ้มให้ดีๆ อย่าให้อ่าอย่ามี อย่าพลาดเหมือนกับคนที่เขามาคอมเมนต์ว่าเขาแต่งงานไปอยู่ดัชเออไปอยู่ประเทศเนเธอร์แลนด์แล้วก็ไปเรียนภาษาดัตช์เขาบอกว่ายากแล้วก็ยากมากๆนะคะ ก็คือกว่าจะหางานได้กว่าจะได้ภาษาเขาคือ มันท้อนะคะ <coughs> โทษที มันท้อแล้วก็มีอีกคนนะคะ ที่เขาย้ายไปอยู่อิตาลีเขาก็ครวญครางเหมือนกันว่าคือหนักหนักมากๆสำหรับการที่จะไปเรียนภาษาของเขานะไปไปเรียนภาษาอิตาเลียนนะคะแล้วมาดูกลุ่มประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษนะ คือจะให้คุณได้เป็นตัวเลือกในทางเลือกนะนะคะว่า หากกรณีที่เราจะย้ายไปอยู่ประเทศเนี่ย หากเราจะไปเรียนภาษาที่สามนี่หนักนะพิมพูดนะ รวมประเทศนะคะ ก็หนึ่งอันดับหนึ่งเลยนะคะ ที่ใช้ภาษาอังกฤษนะก็คืออเมริกา อเมริกาใช้ภาษาอังกฤษ อเมริกามีห้าสิบรัฐเทียบกับเทียบเทียบเท่ากับห้าสิบประเทศ อันนี้พูดเรื่องจริงหรือเวอร์เรื่องจริงนะ อย่างหนึ่งรัฐเนี่ยอย่างเท็กซัสเนี่ยใหญ่มากกว่าประเทศไทยหลายต่อหลายเท่าเลยอะนะคะ เพราะว่าคนอยู่เยอะแล้วก็เยอะมากๆ ดังนั้นฮะแม้ว่าในอเมริกานะคะเขาเขาจะใช้ภาษา Spanish บ้างนะคะ ก็คือแต่หลักๆเขาใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสาร แต่หากกรณีที่คุณมีภาษา Spanish ก็คือจะเหมือนกับเรียกว่าอะไรนะ จะเพิ่มมูลค่า ในการหางานของคุณมากขึ้น ต่อมาก็คือประเทศอังกฤษนะ อังกฤษก็ใช้ภาษาอังกฤษนะคะ ต่อมาก็คือประเทศแคนาดา แคนาดาบางบางคนก็จะพูดภาษาฝรั่งเศสนะ หากจำไม่ผิดนะนะคะ แล้วก็ออสเตรเลีย ออสเตรเลียคนไทยไปอยู่เยอะนะ ไอร์แลนด์ ไอร์แลนด์ที่อยู่ในเครือจักรภพอังกฤษ พวกไอร์แลนด์ พวกสกอตแลนด์ พวกนี้นะคะ นิวซีแลนด์ นิวซีแลนด์คนไทยไปอยู่เยอะเหมือนกัน แล้วก็เซาท์แอฟริกา เซาท์แอฟริกาอย่าง แฟนของยิปซีใช่ไหมนะคะ ผู้ชายก็มาจากเซาท์แอฟริกานะคะ เซาท์แอฟริกายังเป็นคนคนขาวนะนะคะ คนขาว นะคะ แล้วก็ในส่วนของบาฮามาสนะคะ บาฮามาสก็คือเป็นเกาะนะคะ เป็นเกาะ โดมินิกันนะคะ คือจะเลือกเฉพาะประเทศที่ คือเลือกเฉพาะประเทศที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อที่แบบว่ามีคนไทยแต่งงานแล้วก็ย้ายไปแล้วก็เป็นประเทศที่แบบว่า ได้อ่าที่ในหลายคนรู้นะก็จะเป็นกลุ่มพวกนี้นะคะกลุ่มพวกนี้ที่เขาใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักแต่ในบางประเทศเขาก็ยังสื่อสารได้แต่หลักๆแล้วนะพิมอยากจะให้คุณเลือกให้ดีๆนะนะคะเลือกให้ดีๆว่า นะคะ ว่ายังไงนะการเลือกประเทศเป็นสิ่งที่สำคัญนะ ว่าเราจะไหวไหมเราไปแล้วเราจะไปครวญครางแค่ภาษาที่สามภาษาที่สี่นี่มันก็ไม่ไหวนะมันก็จะหนักนะโอเคใครมีคำถามขึ้นมาได้นะคะค่ะคุณจิ จิรพัฒน์นะคะใครมีคำถามขึ้นมาได้นะหลังจากที่ มีโอกาสได้ไปเดี๋ยวดูนะเข้ามาอันนี้ตอบคำถามหลังไมค์นะ มีคนอ่า ป้าต่อย ป้าต่อยอยู่เนเธอร์แลนด์แกอยู่ไหมวันนี้คือพิมพ์ไม่ค่อยได้มาไลฟ์ก็คือช่วงนี้น่ะ พิมพ์ไลฟ์ขายของทาง TikTok นะคะก็คือใช้พลังในการพูดเยอะแล้วก็ไม่ไม่ได้ออกมาทาง YouTube แต่ก็พยายามมาอยู่นะคะ ก็เห็นคุณ ไอ พี Shop นะคะบอกว่าคุยกับคนเนเธอร์แลนด์คิดให้ดีๆนะคนเนเธอร์แลนด์ใช้ภาษาดัชนะใช้ภาษาดัช หากกรณีที่เลือกประเทศนะ อยากคุณมองให้ดีๆว่าอนาคตเราย้ายไปแล้วเราจะไปใช้ชีวิตเนี่ยเราต้องไปเรียนภาษาของเขาไหมเนี่ยสำคัญ มีคนมาถามนะเขาเขาบอกว่า ถ้าได้วีซ่าแต่งงานไปอยู่ที่อเมริกาสิทธิ์ของเราในไทยยังเหมือนเดิมไหมสิทธิ์อะไรก่อนอื่นพิมพ์ต้องถามก่อน สิทธิ์อะไรที่อยู่ในไทยจะเหมือนเดิมหากกรณีที่นะหากกรณีที่มาด้วยวีซ่าแต่งงานนะหากกรณีคุณจดทะเบียนสมรสที่ไทยนะ มันจะมีข้อเสียข้อหนึ่งที่ในหลายคนต้องรู้นะว่าหากกรณีที่เราจดทะเบียนสมรสแต่งงานกับชาวต่างชาตินะ หากเรามีอสังหาริมทรัพย์ เช่นพ่อแม่เราโอนที่ดินทรัพย์สินหรือว่าอะไรพวกนี้นะหากวันหนึ่งที่เราจะขาย หรือเราว่าเราจะซื้อ สามีต้องเซ็นเอกสารร่วม อันนี้พิมพ์ไม่รู้นะเพราะว่าบาง บางเขาเรียกว่าอะไรนะ บางอำเภอบางเขตนะนะคะเขาก็จะอลุ่มอร่วยหรือว่ายังไงไม่รู้แต่หลักๆก็คือสามีนั้นจะต้องได้เซ็นเอกสารร่วมกับคุณด้วยอันนี้ก็คือมันเป็นสิทธิ์หนึ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมของเราแล้วการที่คุณแต่งงานทำวีซ่าแต่งงานที่ไทยแล้วมาอยู่ที่อเมริกาเนี่ย สิทธิ์ข้ออื่นพี่มองไม่เห็นนะว่ามันเปลี่ยนแปลงไปยังไงทุกอย่างก็เหมือนเดิมคุณก็ยังเป็นคนไทยเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเวลาที่เราจะ ทำอสังหาริมทรัพย์พวกนี้นะที่มันจะต้องมาเกี่ยวข้องกับสามีของเราเพื่อป้องกันการมีปัญหาหรือว่าอะไรพวกนี้นะคะดังนั้นอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ในหลายคนควรที่จะทราบนะว่าหากกรณีที่เราแต่งงานกับฝรั่งหรือว่าไม่แต่งงานกับชาติไหนก็ตามหากเรากรณีเราจดทะเบียนสมรสที่ไทยนะ เราจะทำ ขายอสังหาริมทรัพย์ขายอะไรพวกนี้มันจะมีผลนะคะมันจะมีผล เห็นคุณวิภาดาบอกว่าสแกมเมอร์ใช้ได้ทุกภาษาเพราะเขามีแอปแปลภาษาทางที่ดีเราต้องระวังห้ามลัก ห้ามโอนเงินคือณปัจจุบันคุณต้องเข้าใจนะอย่างล่าสุดนะ ที่พิมพ์เคยออกในหลายๆคลิปไปนะว่า มันมีคลิป ที่แบบสามารถที่จะโคลนนิ่งได้ สามารถที่จะโคลนนิ่งได้แบบยกตัวอย่างเช่นหากกรณีที่พิมพ์นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัดคลิปบางส่วนตัวนี้ไปให้มันโคลนนิ่งแล้วก็พิมพ์ พิมพ์ภาษาหรือว่าพิมพ์อะไรลงไปนะคะพิมพ์ข้อความลงไปแล้วก็คือจะให้พูดเนี่ยมันสามารถทำได้นะคะสามารถทำได้นะ มี คุณ ยุงอี มาถามนะเขาบอกว่าเขาคุยกับหนุ่มอเมริกันได้หนึ่งเดือนจาก thaifriendly เล่นมาแปดเดือนยังไม่เข้าใจนิสัยคือการที่เราจะเข้าใจนิสัยของผู้ชายสักคนเนะมันเกิดจากการพูดคุยนะ มันเกิดจากการพูดคุยว่าเขาเป็นคนนิสัยยังไงเรายังไงอะไรต่างๆเพราะอย่างในหนังสือคัมภีร์แชทพิชิตใจฝรั่งต่างชาติเล่มหนึ่งเล่มสองเนี่ย พิมพ์ลง topic ของการหัวข้อการคุยที่เราจะชวนเขาคุยเรื่องอะไรที่มันจะทำให้เรารู้จักตัวตนรู้จักนิสัยของคนมากขึ้น นะคะเพราะในทั้งสองเล่มนี้มันเป็นมันมีคำถามเชิงจิตวิทยา ที่มันจะทำให้เรานั้นถามเขาแล้วเขาตอบเรามาแล้วเราสามารถที่จะวิเคราะห์ได้ว่าคนนี้เป็นยังไง แต่ทั้งนี้นะเวลาที่คุณถามเขาคุณก็ต้องเตรียมคำตอบของคุณด้วย ว่าหากเขาถามคุณกลับมาแล้วคุณจะตอบเขากลับไปคืนยังไงอย่างในหนังสือสองเล่มนี้พิมพ์ก็เขียนเป็นภาษาอังกฤษแปลไทยเป็นแต่ละหัวข้อแต่ละ topic นะคะอย่างเรื่องการเงินการใช้ชีวิตเนี่ยเราจะดูไลฟ์สไตล์การเก็บเขาการใช้เงินของเขาเนี่ยเราจะดูได้จากไหนมันก็เกิดจากการถาม และนอกจากนี้นะ มันก็มีแนวทางการ ตอบคำถามให้เราเช่นกันว่าเรานั้นจะตอบยังไงหากก็ถามคุณกลับมา เพราะเวลาที่เราตอบคำถามถามคำถามใครสักคนไปนะคุณจำเป็นที่ต้องมีคำตอบไว้รออย่างในหนังสือเล่มนี้พิมพ์ก็ลงแนวทางการตอบพิมพ์ว่าพิมพ์จะลงไปเอาลงขายใน Shopee นะคะกำลังกำลังดูวิธีการอยู่นะ นะคะ ดังนั้นนะมันเกิดจากการพูดคุยนะการที่เราจะรู้นิสัยใครสักคนหนึ่งเนี่ย มันต้องรู้มันเกิดจากการพูดคุยแต่การพูดคุยนั้นมันก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะ แต่เรามาเจอกันในชีวิตจริงมันก็คืออีกส่วนหนึ่งนะ นะคะเพราะนิสัยในหลายอย่างมันไม่ออกทางออนไลน์นะพิมพ์พูดนะไม่ว่าแต่เขาไม่ว่าแต่เรานะ
Ooh, uh,
มีคนหนึ่งมาถามคุณอุ้มมาถามนะเขาบอกว่า เขาไปเล่น TikTok เขาลงโปรไฟล์กับลูกๆของเขาแล้วทีนี้ก็มีฝรั่งเข้ามาขอคุยมาขอ add เป็นเพื่อนอะไรพวกนี้เขาก็รับแล้วมีคนหนึ่งที่คุยกันได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะเขาให้เบอร์ WhatsApp มาแล้วทีนี้เขาเข้าไป แล้วทีนี้ก็คือผู้ชายคุยกันปุ๊บผู้ชายก็เรียกที่รักนู่นนี่นั่นคือแบบนี้ก็คือกลิ่นสแกมเมอร์นะกลิ่นสแกมเมอร์ดังนั้นพี่อยากจะบอกนะคะว่าใน TikTok นี่มันดูง่ายและมันดูง่ายมากๆว่าเป็นสแกมเมอร์หรือไม่สแกมเมอร์หนึ่งเลยนะคะคุณดูโปรไฟล์ของผู้ชาย คุณดูโปรไฟล์ของผู้ชายเป็นหลักนะ นะคะหากเป็นบุคคลธรรมดาทั่วไปสามัญทั่วไปนี่มันจะแตกต่าง จากคนที่แบบว่าออกแนวสแกมเมอร์นะมันจะแตกต่างเดี๋ยวหากมีเวลาว่างเนี่ยพิมพ์จะทำคลิปวิเคราะห์ให้คุณดูนะว่า ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ว่าเราดูยังไงว่าเราดูยังไงถึงจะรู้ว่ามันเป็นสแกมเมอร์เพราะมันดูง่าย หากดูจริงๆนะ หากคุณดูและเป็นคนช่างสังเกตจริงๆมันดูง่ายแล้วก็ดูง่ายมากๆเลย นะ นะคะนี้ก็ฝากไว้ให้กับในหลายคนที่จะไปจ้อแจ๊กับผู้ชายทาง TikTok คือณปัจจุบันนะณปัจจุบันนะคือมัน มันดูง่าย และมันก็มีเยอะอย่างที่พี่บอกนะคะว่ามันโคลนนิ่งทำอะไรพวกนี้มันได้เยอะเนื่องจากมันมีระบบคอมพิวเตอร์เข้ามามีส่วนร่วมเนี่ยมันทำให้หลายคนนี่หลงกลสแกมเมอร์ได้ไวแล้วก็ไวมากๆนะ นะคะ ไวแล้วก็ไวมากๆดังนั้นก็ ก็ดูให้ดีๆจะได้ไม่พลาดไม่หลงเวลาไม่เสียเวลาไม่อะไรแต่สิ่งสำคัญมากที่สุดนะพี่บอกนะคะว่า สิ่งสำคัญมากที่สุดให้เปิดกล้องให้ไวเปิดกล้องแล้วคุณจำเป็นที่ต้องจับผิดนะ ไม่ใช่เปิดกล้องแล้วแบบว่า เรียกว่าอะไรนะ เปิดกล้องเฉยๆแล้วก็คือไม่ได้เพย์ไม่ได้แบบสังเกตไม่ได้อะไรผู้ชายหากกรณีผู้ชายนั่งคุยแบบนี้คุณจะดูไม่ออกเลยนะดูไม่ออกเพราะมันใช้ระบบการโคลนนิ่งของระบบคอมพิวเตอร์ปากมันก็จะขยับยุบยิบยุบยิบตามคำที่มันพิมพ์ ก็คือมันจะมีอ่าสแกมเมอร์นั่งพิมพ์เนี่ยคนนี้ก็จะนั่งแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณให้เขายกมือ ลุกขึ้นหรือว่าอะไรพวกนี้ นั่นแหละคือเป็นตัวที่จะจับผิดได้ง่ายแล้วก็ง่ายมากๆนะคะโอเคนะคะใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ในวิดีโอได้นะว่ามาตอบให้กับทุกคนนะพิมพ์ถือว่าพิมพ์ตอบคำถามไปเยอะนะต้องขออภัยช่วงนี้พิมพ์ไม่ได้ลงคลิปไปลุยไปลุย TikTok มากนะคะ บอกเพื่อนๆนะคะว่านะตอนนี้เป็นช่วงของการกอบโกยเงินทางนายหน้าทาง TikTok อยากให้ในหลายคนหาข้อมูลแล้วก็ไปกระโจนกันนะคะไปกระโจนกันนะส่วนใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ในวิดีโอได้ว่ามาตอบให้กับทุกคนอย่าลืมใครจะสั่งหนังสือก็ กดลิงก์ในคำอธิบายได้เลยนะคะพี่เมย์แปะลิงก์เอาไว้วันนี้ก็เจอกันแค่นี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนก็ราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีกันทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ